สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่พามาเก็บเห็ดมันปูอีกเด้อพี่น้อง เกิดหลายหลาย <laughs> จนได้แก่เสียนี่พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ เห็นบ่ สิว่าเป็นหยังคือเก็บแต่เห็ดมันปู เอามันก็มีแต่เห็ดมันปูเกิดเนาะพี่น้องช่วงเนี้ย ก็บ่คิดว่าเห็ดมันสิออกดอก ยายจอยว่าสิมาซองเมืองเพราะว่าหมู่ว่ามันบ่ออกเนาะ มันเพิ่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเหลียงเต็มป่าอยู่พุ่น พุ่น เหลียงเต็มอยู่ หมู่ข่อยมามันมาถืกบ่ซั่นดิ มึงเนี่ยข่อยมาคราวเดียว แต่ว่าอัน ยายจอยว่ามันสิบ่มีเนาะยายจอยก็เลยมาสวยๆ มาหอดป่ากับโว้ย 9:30สิ 10 โมงหรอ ก็นึกว่ามันสิบ่มีก็ว่าสิมาย่างมึงซะก่อนเนาะ บัดนี้ มันพันมีเห็ดบัดนี้ มันพันมีเห็ดมันพันมีเห็ด นี่มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย ยายจอยเห็ดออกงามๆกันแหงดอกแห้งๆซะหรอ ตามมาตามมาพี่น้องจ๋า โอ้ยพุ่นน้ำทางทางพุ่นพุ่น จะแม่นหลาย ยายจอยก็เป็นคนแพ้อากาศพี่น้องแพ้ฝุ่นแพ้หยัง เนี่ยมีแต่ดอกแกนๆดอกแขนแงนแขนแกนแกนซะดอก มึงเนี่ยเงานี่พี่น้องเอ้ยมึงขายเห็ด ขายไงซะกรอบดีเดินี่แบบนี้ โอ้ยนี่แหละฝรั่งเพิ่นมัก แต่ว่าฝรั่งเฮียนนี่เพิ่นบ่กินเห็ดเป็นเห็ดให้กินบัวบัวคนแล้ว เออให้ข่อยกินเห็ดให้ข่อยกินไข่ซะเพราะว่าได้บาดนี้ ทอดไข่ให้ข่อยโลดเพราะว่า แต่ว่าบัดเฮ็ดอื่นเพิ่นนะ โอ้ยอยากส่งให้หมู่ได้พี่น้องเอ้ยหมู่ข่อยก็จะมันอยู่ไกล เขาป้าแน่กับแพอากาศได้จ้อยก็ได้ แต่ปานนั้นก็ยังมาเดิ <laughs> คนมัก คนมักพี่น้องมักไผมักมัน ยายจอยนี่เป็นคนลูกทุ่ง เกิดจากท้องทุ่งชอบหาอยู่หากิน เปลี่ยนนิสัยบ่ได้หรอก มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บเห็ดนำยายจอย พ่อใหญ่อั่นอยู่ทางพุ่นทางพุ่นเราก็ยืนเฝ้าเห็ด ทางพุ่นก็เหลืองเต็มอยู่พะนะ คันยายจอยเอาถุงมา <laughs> คันยายจอยเอาถุงมานี่เป็นออกลักษณะนี้แล้วพี่น้อง ลักษณะเห็ดออก คันเอาถุงมาเนาะ จะว่านี่หยัง อันนี้ว่าถุงโศกถุงหมันอันเนี้ยยายจอยเนี่ย ปลาถุงนี่บ่ได้ดอก เออ ในพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆดอกแกนๆดอกแกนๆ นี่ เป็นไงเรายืนถ่ายเห็ด <laughs> จอยอยู่ ถุงหมานยายจอย ถุงหากินถุงหากิน <laughs> ยายจอยคนหมานเด้อพี่น้อง มาหาแกงกันโหลดบ่เรื่องหาแนวอยู่แนวกินเนี่ย ไปบ้านคือกัน ไปหาเห็ดไปหากบหาหยัง สมัยตะกี้กบหลายเนาะ โอ้ยยายจอยเมียบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ไปหากบน้ำหมูพุ่นแล้วเพิ่นพาไปหากบเนาะ คนมักหาเนาะ มักหาบ่ให้คนอื่นได้อึดได้อยากกินนี่พี่น้องจ้ะ ไปบ้านนี่ห้วย เอ้ยหลายโพด ฮะ ป้าดบ่อย่าเฝ้าข่อยตัดขามากองไว้นี่เขา เอามากองใส่หน้าข่อยนะ <laughs> พ่อใหญ่ก็เก็บมาพ่อใหญ่ นี่แต่ดอกแกนๆดอกแกนๆยายจอยเป็นคนมักหามักไปมักหาอยู่หากินพี่น้องติดนิสัย สมัยตะกี้เกิดมาลำบากเนาะ ชาวบ้านบ้านเฮาก็พากันไปหานั่นหานี่นาแล้งเนาะนาฝนลงใหม่ๆเนาะ สมัยตะกี้ไปหาก้นหนูซิ่งพี่น้องเอ้ยเอา กล้องข่อย ไปหาก้นหนูซิ่งเด้ หาก้นหนูซิ่งน้ำกุแท่หน้าเนาะตะกี้เนาะหนูซิ่งตะกี้กินดิพี่น้องยายจอยกินดิ สมัยตั้งแต่ยายจอยเป็นเด็กน้อยพุ่นเนาะ แต่10 กว่าปีพุ่นเนาะ10 กว่าขวบพุ่นไหมยายจอยไปกล แม่พาไปก็ไปลัดซอยกันนี่พี่น้อง เออ บัดนี้ถามยายจอยว่ากินหนูบ่ เว้าตรงๆเลย หนูบ่มีให้กินเด้อพี่น้องเด้อซุมื้อเนี่ย สิไปหาไสหาหนูกินซุมื้อเนี่ย เออ เอาไปไงเอามากองไว้ให้ยายจอย เก็บก่อนพี่น้องตัดขาจากบาดก่อน <coughs> อุ่นโฟโต้ก็ได้แอดโฟโต้นะ เพราะว่าถ่ายรูปไม่ค่อยเนี่ย ก็ว่าถ่ายให้ เก็บมวน มาหอดป่าบ่ทันพอชั่วโมง หรือสิย่างหลายๆก็สิประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ พ่อใหญ่วางไหนหูบ่ ยายจอยเฮ็ดกันหลายเนาะพี่น้องเต็มป่าอยู่เลี้ยงเหืออยู่ แล้วว่า 11 โมงแล้วเด้อ ยายจอยหัวซะ ยายจอยกันเลยว่า ขอลองเถอะค่ะสนุก เห็ดมันหลายอยู่จะฝากคิดฮอดเฮียนหลาย ยายจอยว่า ให้ข่อยเก็บจักหน่อยแน่ยายจอยว่าเนาะ เจ้าบ่ได้ย่างดอกเจ้ายืนซื่อๆเห็ดมันหลายยายจอยก็ว่าจั่งซี้เนาะ 11 โมงแล้วเพิ่นว่า มานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง คิดฮอดเฮียน <laughs> คิดฮอดเฮียน ยายจอยเลยสิว่าเอา ยายจอยบ่อยากเมียแล้ว มื้ออื่นยายจอยสิชวนหมู่มามื้ออื่นวันเสาร์ มาชวนหมู่มาแท้บ่ให้พ่อใหญ่มานำดอก มาเลยมีแต่สิเมียเฮียน เห็ดข่อยเลยเก็บบ่ทันได้เคิงอยู่พี่น้อง เห็ดมันหลาย เอ้ยเนาะ เจ้าบ่ฮู้ที่เฒ่าว่าเจ้าเอาเมียไทย เจ้าบ่ได้เอาเมียฝรั่งเด้เนี่ย ฝรั่งเขามาย่างซื่อๆ เจ้าเอาเมียไทยเด้เนี่ย เมียไทย เมียไทยเพิ่นสิงก อีหยังเพิ่นก็อยากได้เบิด เจ้าเข้าใจบ่ Hast du verstanden, Papa?
Mhm.
Du mit Thailänderin heiratet, keine deutsche Frau. Deutsche Frau mag nicht viel. Thailänderin mag alles. Nimm alles. บ่ฮู้ว่าแต่เพิ่นว่า เออ ข่อยเป็นคนไทย เห็นอีหยังข่อยก็อยากได้หลายๆ เพราะบ้านข่อยมันเป็นบ้านอึดอยาก เพิ่นหาเที่ยเดียวเพิ่นได้กินเป็นสองสามมื้อพุ้นที่บ้านข่อยอะ เออ บ้านเจ้าหาเที่ยเดียวกินเที่ยเดียว อันนั้นก็กินอันใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะบ้านเจ้าบ่อึดบ่อยาก บ้านข่อยนี่มันอึดมันอยาก หามาแต่ละเที่ยเพิ่นกินอยู่เป็น อันใดหลายๆ เพิ่นก็อัดฟิตไว้ ก็แต่กินมื้อรุ่น ใส่ โอ้ย บ่อึดดอก หลายโพดเห็ดอ่ะมื้อเนี่ย เจ้าอย่าฟ้าวเขียวข่อยเมียเฮียนหลาย เจ้าต้องเข้าใจว่าการมีเมียไทย จะต้องทำใจ เออ เจ้าก็อยู่น้ำข่อยจัง เอ้อ สิ25 ปีแล้วมันหลายโพด เจ้ายังบ่เข้าใจอยู่ ข่อยไปเห็นนี่ยังหลายข่อยอยากได้หลายโพด แต่ว่าข่อยเอาไปข่อยผสมข่อยกินหรอก <laughs> ข่อยเก็บไป เห็นหลายข่อยก็อยากได้หลายเต่าเอ้ย ขอโทษเด้อเจ้าจะว่า จังสั่นจังสี่เถอะ บ้านข่อยมันอึดมันอยาก เฮีย ปิดบ่ ต่อเลยติต่อเนื่องเลยติไว้ได้เลยติ
อืม
โอ้ย มันสิบ่ยาวว่าไงติ วีฟีนแล้ว เอาบ่ตัดให้จอยแล้วตัวยาวเลย
สี่ สี่
เออซี่ เออซี่กับซี่ <laughs> เอา โอ้ย เอาเตอเวิ้งนี่ข่อยก็คิดว่า กระเป๋าข่อยก็คือสิเต็มเนาะ <laughs> แล้วเฮ็ดออกคัก มื้ออื่นข่อยก็สิมาอีกคือเก่า เออมื้ออื่นวันเสาร์เด้อพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์ ตามมาพี่น้องตามมา ไปเก็บข้าวเดียว ข่อยยังบ่ฟ้าวบ่ฟังดอก มาสองคนสองเท่า มาสวยๆวันสิบ่พอเฮ็ด วันสิพากันออกมายางมึงซื่อ เว้าแต่แนวเก่าเนาะยายจอยนี่ก็ได้ เว้าแนวเก่าเนี่ยพี่น้องบ่มีแนวเว้า แต่ว่ามาหาเห็ดก็คือมาหาเห็ดนะเนาะพี่น้อง มาหาเห็ดแต่ว่าเป็นคนปูนก็บ่แม่น <laughs> ซ่า จะถือคนบ้าอย่าซ่าคน ผู้หายเด้อพี่น้องเด้อ อาซ่ากันบ่ได้ดอก มันสิหนัก มาเมืองบาดนี่ จังไหนมาคักมาแหน่แท้ดงเห็ดเหลืองเลยพี่น้องเอ๋ย ดงเห็ดเหลืองดงเห็ดเหลือง เก็บกองกันไว้บ่นี่กองใหญ่ๆเลย เพราะว่ามันหลายใส่ตาบ่ทันดอก เก็บกองกันไว้ก่อน จ้ะ กองไว้ กองไว้ โอ้ย ย่านเหยียบดอกหน่อยเด้ ว้าย จั่งใด ถ่ายคลิปอยู่เด้ ได้เปิดเพลงขึ้น โอ้ย เฮ็ดไปลงของเจ้าติล่ะ ให้คนได้เห็นติล่ะ เอ้า ข่อยเรามีแต่เว้าแล้วบ่เอากล้องไปใส่เห็ด เอาลองมึงมากันน่ะ หงายท้องปางนางมีแต่ดอกแขนๆ ข่อยน้ำมันแฮง นี่ ถ่ายเองดีกว่า พ่อใหญ่เพิ่นก็เอาพ้องเพิ่น <laughs> เจ้าของเฮ็ดของเจ้าของเอง มันออกมาสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> มึนตึบคือเก่า <laughs> ถือยาซ่ายาจอยเด้อพี่น้องเด้อ คนพี่บ้าดอก มึงบาดพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำ คอมเมนต์ไว้ให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อ ติชมได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าห้ามด่าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ นี่ คลิปมันสิยาวโพดเนาะค่ะเนาะ